เมื่อนี้พี่น้องเก่าหลวงพ่อ ลูกหลานบ้านตาด หลวงพ่อก็อยู่บ้านตาดตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบสอง จนฮอดสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นเวลาสิบสามปีบ่เคยไปจำพรรษาหม่องอื่นเลยกันไป บิณฑบาต กับลูกหลานโมนี่แหละที่มาที่มาทำบุญโมนี่แหละ หลวงพ่อ จำพรรษากับองค์หลวงตา มาอยู่ใหม่ๆบ้านตาดโอ้ถนนหนทาง มันเป็นหลุมเป็นบ่อ เป็นบางช่วงนะไปแต่หลวงตาเนี่ย เพิ่นลงทุนเลย แกขี้หินมาถม แต่ละปีแต่ละเดือนโอ้มดจะต่างไปมากขึ้นกันดูแลบำรุงถนนเขาวัดให้พี่น้องลูกหลานได้ เที่ยว หลวงพ่อก็อยู่สมัยนั้น พระก็บ่หลายเด้ หลวงตาบ่รับหลายคนไป รับพระประมาณสัก สิบห้าสิบหกองค์เท่านั้น อย่างมากมากที่สุด ยี่สิบสองคนไป คัดฮอดยี่สิบสองเอาละสิไล่ออกเราคนไปเพราะนั้นพระเนรอยู่ในวัดหัว ผู้ใดบ่ตั้งท่าเตเตตาตาในขั้นขวางหูขวางตาเนี่ยก็เด่นหลดเอาเราไป หลวงตาบ่เป็นธรรมดาเด้สมัยยังหนุ่มเราไป นี่แหละหลวงพ่อ เนี่ยมาอยู่กับพี่น้องลูกหลาน เมื่อบ้านตาดเป็นเวลาสิบสามปี ถือว่าเป็นพี่น้องเก่าเนาะไป เมื่อนี้เพิ่นมาทำบุญอุทิศอุทิศส่วนกุศล ถึงปู่ย่าตายายของเพิ่น พ่อแม่ ญาติพี่น้อง ตลอดถึงผู้เกี่ยวข้องก็ต้องไป บ่ได้มาวัดหลวงพ่อนั่นคงจะมาเยี่ยมมาเยียน ดีแล้วลูกหลานเลย ก็มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยียนมาเบิง แต่หลวงพ่อเองก็ เมื่อได้ว่างๆช่วงที่ นานๆหลวงพ่อก็จะแวบเข้าไปกราบองค์หลวงตาคือกันน่ะ ถือว่าเป็นโฮมโพโฮมไส้ เป็นที่เคารพนับถือ ทั้งทั้งนอกทั้งทั้งใน ทางในคืออย่างก็คืออบรมทางด้านจิตใจได้รับความ รู้ความเย็นใจ มีความสุขทางจิตทางใจโดยการอบรมจากหลวงตา แต่ส่วนภายนอกเพิ่นก็ให้ความคุ้มครอง ด้วยปัจจัยสี่ มากมายนี่แหละ สรุปแล้วก็คือเป็นโฮมโพโฮมไส้ ของ หลวงพ่อเองนะพูดง่ายๆประมาณแต่เมื่อโฮมโพโฮมไส้หลวงพ่อกับหลวงพ่อกันน่ะ มีหมู่มีเพื่อนมีออกตนญาติโยมคือกันสรุปแล้ว องค์หลวงตาเฮ้าเนี่ยเป็น โฮมโพโฮมไส้คุ้มครองลูกหลานสุขขู่สุขคน เมื่อนี้เป็นมือที่มาทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้พวกเฮ้าอุทิศส่วนกุศลนะตั้งอกตั้งใจ เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านอันนี้เป็นประเพณี ของพระพุทธศาสนา เมื่อพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ทดแทนพระคุณของท่าน เลี้ยงดูท่าน ด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหาร สิ่งใดที่เฮาที่ซอยเหลือเพิ่นได้เฮาก็ได้ซอยเหลือพ่อแม่ ได้เมื่อเพิ่นล่วงลับไปแล้ว เฮาก็ทำบุญบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เฮาก็จะไปดูได้ ดูได้ก็คือ บ่ให้เฉยเมยวันไป พอที่จะซอยสิ่งใดๆก็ซอย เพิ่นขาดเหลือขาดตกยังเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยจังใด เป็นหน้าที่ของลูกทุกคน บ่แม่นของผู้หนึ่งผู้ใด เพราะว่า ทั้งพ่อทั้งลูกสาวลูกชาย ที่เกิดมาจากพ่อจากแม่ บางคนก็น้อยอกน้อยใจพ่อแม่นี่นี่ ที่คนบอกมาเมื่อวานเมื่อก่อนบอกให้หลวงพ่อฟังว่า พ่อแม่หักน้องสาว กว่า ตัวเองก็เลยน้อยอกน้อยใจโมโหขึ้นมา ทะเลาะกับพ่อเอาไปมาปืนยิงพ่อกับแม่ตายทั้งคู่ หลวงพ่อได้ยินโอ้ตาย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  เอออนันตริยกรรมหาอย่างมาหันเลยว่าลงไป เพราะนั้นพวกเข้าได้ยิน คำพูดคำเทศของหลวงพ่อเลย สำนึกให้ดีเนอะ พ่อแม่ให้ก้อน ร่างกายเข้ามาตั้งแต่หัวจดตีนมาแล้ว เพิ่นเป็นผู้มีบุญคุณอย่างมากแล้วเฮาจะไปหาท่วงอย่างเอกกับเพิ่นน่ะ เออเพิ่นให้เพิ่นเต็มที่แล้วขนาดนั้น เฮายืนโดยลำแข้งของเฮาได้แล้ว เฮาก็ควรจะ เออพัฒนาตนเอง ทรัพย์สมบัติในโลกนี่ เพื่อไผเพื่อคนมีปัญญา ถ้าว่าผู้ใดมีปัญญาย่อมหาทรัพย์ได้ คันว่าผู้ใดโง่สักอย่างเดียวเท่านั้นน่ะ กินเข่ากินเข่ากินหัวโปรตีนกินแข้งกินขา เพราะปันแค่ขี้ข้านคนออกไป นี่แหละ พอให้พวกเฮาทั้งหลายนะ หลวงพ่อได้ยินหลวงพ่อสลดสังเวชใจบ่น่าเกิดขึ้นในพื้นแผ่นดินไทยเฮา มาจะได้ดวงวิญญาณได้มาเกิด ก็ธรรมดาพ่อแม่ก็ธรรมดา จะให้ฮักลูกทุกกูทุกคนก็เป็นไปบ่ได้ เพราะเหตุใดเพราะพ่อแม่ของเฮายังมีกิเลสอยู่ ยังมีราคะโทสะโมหะอยู่ จะให้เสมอภาคกันคือใจพระอรหันต์สิได้จังใด กันผู้ใดดีกับเพิ่นเพิ่นก็ดีนำเพิ่นก็ฮักผู้นั้นหลาย ขั้นตัวเองมากก็มีมาลู่ทูทางมิตรขาตีตีพ่อแม่ มีแต่หาเรื่องหาเล่าให้นักอกนักใจพ่อแม่ พ่อแม่ก็สิฮักจังได เพราะว่ามีแต่เรื่องเล่า ขั้นผู้ใดมากก็มีแต่ ให้ความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีแม่จะกินหยังพอสิไปไส บอกเนอะเออแล้วก็ มีหยังสิซอยเหลือพ่อแม่พ่อแม่ก็ต้องฮักผู้นั้นก็เป็นของธรรมดา คันว่าตัวเองมากเลยคือจักว่าเพิ่นฮักพ่อลูกจังซั่น เฮาก็ต้องทำตนให้ดีลงอย่างตัวแข่งกับผู้อื่นยังค่อยแม่น เพราะว่าร่างกาย ของเฮาเนี่ยตั้งแต่หัวหอดตีนเนี่ย เฮาได้มาจากไผ ได้มาจากพ่อจากแม่ เฮาบ่ได้ปฏิเสธว่าบ่ได้มาจากพ่อแม่เด้เมื่อพ่อแม่เลี้ยงเฮามาแล้วเนี่ยไอ้ปานนี้แล้วนั่นแหละทีนี้ เฮาก็ต้องมันขยันอดทนให้ฮู้จักหาให้ฮู้จักเก็บให้ฮู้จักใช้ เออต่อไปมันก็ฮู้จักเก็บฮู้จักใช้มันก็ร่ำรวยขึ้นมาเท่านั้นล่ะบัดนี้ ฮู้จักกินฮู้จักทานอีกต่างหากบ่แม่นจังซั่นเด้ เออทานก็ฮู้จัก คันบ่มีอานิสงส์ทานเฮ็ดจังได๋มันก็บ่รวยออกไปอานิสงส์ทานบ่มีในอดีตชาติ แม่นอยู่หากินใส่ปากใส่ท้องก็เพียงพอ แต่ฟุกๆเนี่ยสิ่งที่มันฟุกๆขึ้นมาเนี่ย ด้วยอานิสงส์ทานเด้ เพราะนั้น ทั้งกินทั้งทานพร้อมทั้งหูจักหาหูจักเก็บให้หูจักใช้พร้อม ขั้นหูจักบริหารจัดการอย่างสั่นนั่นน่ะชีวิตของเฮาก็จะราบรื่นเรียบร้อย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ บ่หูจักการบริหารจัดการกับเจ้าของ คันว่าบ่หูจักการบริหารจัดการเนี่ยถึงจะมันขยันปานใดก็ตาม คือการกับเฮาขยันตักน้ำมาใส่ตุ่มก้นห่วงซะนะ เออไหก้นหัวโอ่งก้นหัว ขยันมาตักใส่ปานใดก็หัวออกหัวออกเพราะเหตุใด เพราะว่าใจของเฮามันหัว เออพอหาเงินมาได้เท่านั้นหาคิดทางออกละ พอปาน ก้อนเหล็กแดง ทานไฟมาใส่มือเฮาเนี่ยสะบัดถิ่มมันไป พอหามาใส่ก็สะบัดถิ่มพอเงินค้ำทรัพย์สมบัติมันห่อนมันไปมันบ่เย็น เพราะนั้นเฮาสิร่ำสิรวยขึ้นมาได้จังไดพอได้เงินขึ้นมามีทหารแนวสิจ่าย ก่อนสิจ่ายก็ต้องคิดเบิ่งซะก่อนว่าเฮาสิจ่ายไปหยังเพื่อหยังได้ประโยชน์หยังในการเฮาจ่ายนี่ เฮาเก็บไปไว้ เพื่ออนาคตลูกหลานของเฮาลูกของเฮาครอบครัวของเฮา จะได้ใช้ในอนาคตต้องเก็บไว้ไปเก็บเพื่ออนาคต คันว่าตกทุกข์ได้ยากมาเฮาก็จะได้ใช้เงินก้อนนี้ เออเพื่อเจือจุนครอบครัวของเฮานี่แหละเก็บเพื่ออนาคต อดีตมันผ่านไปแล้วมันก็ทุกข์ก็จนยังไงมันก็ผ่านไปแล้วแต่อนาคตเฮาบ่ฮู้จักเด้ไผสิล้มไผสิตายตายแน่นอนออกไปงานศพของเฮาต้องมีแต่คนในครอบครัว แต่ว่าผู้ใดสิไปก่อนไปหลังกันเท่านั้นน่ะ เมื่อถึงจุดนั้นมาแล้วเฮาสิเอาเงินใส่ใจนี่สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องได้คิดหมดคนในครอบครัวคันผัวเมียบ่คิด คนในครอบครัวบ่คิดไผสิมาคิดให้เฮา เพราะนั้นต้องซอยกันคิดซอยกันเก็บซอยกันหา แล้วก็สิใส่ใจก็ต้องเบิ่งซะก่อนนั่นแหละ คันว่าพวกเฮารู้จักจังซั่นน่ะนะ ครอบครัวนั้นลมเย็นเป็นสุขเด้บ่ทะเลาะบ่แว้งกันเพราะการใช้รู้จักประมาณ แล้วก็พร้อมกันก็ให้ จักทำบุญทำทาน เพื่อสร้างสมไปในอนาคต คันว่ารู้จักทำบุญไกลๆก็ว่าเฮาจักทำทาน แบ่งกินแบ่งทาน บ่แม่นที่ทั้งหมดส่วนไปบ่แม่นเก็บทั้งหมดบ่แม่นที่ทำทั้งหมด เมื่อเฮามาแล้วก็เออ เฮาสิสงเคราะห์ไผจังพ่อแม่สิเฮาก็ควรจะสงเคราะห์ พ่อแม่สิให้จังไดยามเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วยามอยู่ดีมีสุข เดือนนึงเฮาสิให้เพิ่นจังไดใส่มือเพิ่น ให้เพิ่นซื้อยุกซื้อยาซื้อขนมนมเนย ก็ควรจะแบ่งคือกัน บ่แม่นสิเก็บทั้งหมดส่วนไป ให้ลูกให้เต้าคือกันให้วงศาคณาญาติจังได ก็ควรจะแบ่งคิดแต่ก่อนจะค่อยแบ่งให้ ควรเก็บก็มี รักษาไว้ก็มี กินใส่ปากใส่ท้องก็มี ทำบุญทำทานก็มี สงเคราะห์ พี่น้องลูกหลานพ่อแม่ก็มี จังสั้นแหละ คันว่าเฮาจักบริหารจัดการจังสั้น ครอบครัวของเฮาก็ไปด้วยความ เรียบร้อยราบรื่น แต่ว่าถึงจังใดก็ตามให้ฝากฝังไว้อย่าลืม ในชีวิตประจำวันของเฮาเนี่ยเฮาต้องคิดไปอยู่เสมอว่า ผู้ขาเนี่ยจะต้อง มีจุดจบแน่นอน มีจุดจบก็คือมรณะภัยจะต้องมาถึงผู้ขาแน่นอนอีกสักมือนึง เพราะนั้นผู้ขาจะตั้งอยู่ในความประมาทเนอะ สอนใจลึกๆกดออกไป อันนี้ไผสอนกันบ่ได้คันหลวงพ่อสอนนี่ก็เหมือนกับ หลวงพ่อเอาความตายมาคมมาคูกัน เพื่อให้กลัว คันหลวงพ่อเว้าสิคันหลวงพ่อบ่เว้าก็บ่มีผู้ใดเว้าได้บาดนี่ พอการพระบ่เว้าบ่มีผู้ใดเว้าออกไปแนวสิ กันมาเว้าขึ้นมากเดี๋ยวจะหาดูถูกกันอีกมันไปอันนี้พระเว้านี่เว้าให้คิดว่าไปเนี่ยหลวงพ่อเว้าเว้าให้คิด มันผู้ใดก็ดีจะหนีจุดนั้นบ่พ้นอีหลี เพราะนั้นให้เฮาเตรียมพร้อมไว้ สร้างสมบุญกุศลไว้ไหว้พระสวดมนต์ไว้ ทำบุญทำทานไว้นั่งภาวนาไว้ จากนั้นเมื่อเฮามีทุนในจิตในใจของเฮาแล้วทีนี้ นั่นแหละจิตใจของเฮาก็อบอุ่นบ่ว่าเวอ้างว่างเงียบเหงาเศร้าซึมคันว่าเฮามีธรรมในจิตในใจ คันว่าเฮาบ่มี ศีลมีธรรมในจิตในใจ คิดถึงมา เอ่อภัยมรณะภัยทั้งหนาความตายทั้งหนาเนี่ย มันสะดุ้งยางแห้งเลยเด้ พอมันเจ็บไข้ได้ป่วยเท่านั้นแหละบาดนี้แห้งวิตกกังวลหลายคนออกไป กินบ่ได้นอนบ่หลับคนออกไป เอาไปเอามาก็เลย เขาว่าเป็นโรคไข้ไข้เจ็บจังซี่หรือว่าไปบ่รอดเลยตายก่อนซ้ำมันไปเพราะอะไรมันคิดมากเลยเออมันย่านมันไป เพราะนั้นสิ่งเราเนี่ยเราต้องคิดไว้ในใจอยู่เสมอ มรณะภัยต้องถึงเฮาแน่นอนอีกสักมือหนึ่งจังไดก็เถอะ ข้าพเจ้าจะสั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ ไหว้พระสวดมนต์ไว้ นั่งภาวนาไว้ เพื่อหาหนทางต่อไปในอนาคต ผู้ขาตายแล้วผู้ขาเชื่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เชื่อหลวงปู่หลวงตา ของเฮาที่เพิ่นสอนว่าตายแล้วเกิดเด้อตายแล้วบ่สูญ วิญญาณของเฮาน่ะจะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆผู้ขาที่สั่งสมบุญเอาไว้ใส่จิตใส่ใจเอาไว้ นี่แหละให้เฮาคิดไว้อยู่จังสั่นเสมอว่าไปจึงเป็นผู้บ่ประมาท แต่มื้อนี้กับพวกเฮากันนั่นน่ะคิดว่า วิญญาณพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเฮาเมื่อเพิ่นล่วงลับดับขันไปแล้วเฮาก็บ่มั่นใจคือกันว่าเพิ่นสิไปอยู่ณสถานที่ใดที่ใด บางที่เพิ่นอาจจะมาอยู่กับพวกเฮาอยู่พอพวกเฮาก็มองบ่เห็น เพราะนั้นก็บ่มีทางอื่นในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่า เมื่อพ่อแม่ล่วงลับไปแล้วเออ พวกเฮา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพิ่น เพราะว่าทุนนี่เพิ่นให้เฮามาหัวจุดตีนนี่ทุนของพ่อของแม่ให้เฮา เพราะนั้นเฮาควรจะแทนทุนเพิ่น อันนี้ก็คือ การทำบุญอุทิศส่วนกุศล โยมหลวงพ่อน่ะที่มามันเด็กก็ไม่ออกเพิ่นกับลูกหลานเพิ่นมาใส่บาตรก็คงจะมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลถึงโยม โยมหลวงพ่อน่ะดูแลวัดว่าศาสนาของเฮาตั้งแต่ริเริ่มสร้างวัดคือกัน มาอยู่ใกล้ชิดวัดของเฮาใกล้ชิดหลวงพ่อน่ะเออ โยมเบียงโยมจินดาโยมจู นี่แหละโยมคิม ที่ล่วงลับดับขันไปหลายคนแล้วเด้ หลวงพ่อก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลคือกันโอ้ลูกศิษย์ลูกหาเนอะ ผู้ขายังมีชีวิตอยู่ได้บำเพ็ญ ทานศีลภาวนาอยู่บุญกุศลใดก็ให้แต่มารับส่วนบุญส่วนกุศลเนอะออกตนญาติโยมเนอะ หลวงพ่อก็ไหว้พระสวดมนต์ก็คือกันอุทิศส่วนกุศลคือกันนะ บ่ได้ละบ่ได้ไล่คือกันระลึกถึงบุญคุณของ ลูกศิษย์ลูกหาออกตนญาติโยมที่เกื้อกูลหนุนกัน เพราะนั้นพวกเฮาหรือมาทำบุญแต่ละครั้งหรือไปทำบุญอยู่ไสก็ตามนะ ให้อุทิศส่วนกุศลถึงพ่อถึงแม่ปู่ย่าตายาย ผู้มีอุปการะคุณสำหรับพวกเฮาทั้งหลาย ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะอนุโมทนาให้พรในบัดนี้นะ